TAT Talk สนับสนุนโดย IC Market Spread ต่ำเริ่มที่ 0.0 ไม่มี recode ส่งคำสั่งได้รวดเร็ว บัญชี ECN แท้ต้อง IC Market สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand Channel นะครับ พบกันเป็นประจำกับรายการ TAT Talk นะครับที่จะมาพบกับเพื่อนๆทุกสัปดาห์เลยนะครับ ซึ่งเอาเรื่องราวดีๆ สาระความรู้หรือว่าประสบการณ์นะครับ จากการไปศึกษามาหรือประสบการณ์จาก ตัวเองก็แล้วแต่นะครับ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ทองคำ Forex นะครับรวมถึง Bitcoin ด้วยครั้งนี้ประจำวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคมนะครับ วันนี้นะครับเรื่องที่จะเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเป็นเรื่องที่เราส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาในวงการ Forex ก็ด้วยคำคำนี้นะครับ เพราะว่า เรามักจะเคยได้ยินหรือคำโฆษณากันว่าเทรด Forex เนี่ยมันทำให้เรารวยเร็วนะครับเอาเงินมาใส่นิดเดียวแป๊บเดียวก็ทำรวยได้เป็น 10 ล้าน100 ล้านนะครับคำคำนี้มันจริงไหมนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ได้ว่ามันไม่จริงเลยนะครับ โดยเฉพาะ คนที่เทรดมามีประสบการณ์หลายๆ ปีแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าการทำให้มันยั่งยืนก่อนต่างหากนะครับที่มันจะส่งผลให้เราไปสู่เป้าหมายได้ แต่ว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาก็ยังเข้ามาด้วย คำคำนี้นะครับเพราะหวังว่าจะรวยเร็วๆนะครับ คำคำนี้มันอันตรายยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังทำไมเราถึงต้องทิ้งความเชื่อนี้ออกไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเทรดได้อย่าง stable หรือว่า consistency นะครับ หรือว่าตัว ใช้คำว่ายั่งยืนก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมแนะนำตัวโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market นะครับ ผมใช้ มาหลายเจ้าแล้วนะครับสำหรับโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มาหยุดที่ IC Market นะครับทำไม ผมถึงใช้ IC Market เพื่อนๆลองเข้าไปฟังคลิปกันนะครับ ผมทำคลิปไว้ให้ใน playlist เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในตัว IC Market เองเนี่ยมันมีบัญชี หลายๆ แบบนะครับ แต่ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆสมัครนะครับ ก็คือระบบ ECN นะครับ บัญชีประเภท ECN เนาะ ECN มันดีกว่า Standard ยังไง เพื่อนๆลองเข้าไปฟังนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจจะเปิดพอร์ตนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆคุยก่อนเลยนะครับ ว่าคำว่า Trade Forex แล้ว รวยง่ายรวยเร็วเนี่ยมันจริงไหมนะครับ ผมมีข้อสังเกต จากคนในตลาดแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมามาคุยกับเพื่อนๆอยู่ 30 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ ถ้าเรากำไรเนี่ย แล้วใครเป็นคนขาดทุน ถ้าเรารวยเร็วๆ ใครจนเร็ว นะฮะ เพื่อนๆคงเคยได้ยินว่า ตลาดเก็งกำไรเนี่ยมันเป็นตลาด zero sum game เนาะโดยเฉพาะอะไรที่มันเล่นได้ 2 หน้าเนี่ย อย่างสมมติถ้าเป็นฝั่ง future มันมี short มันมี long เนาะ คน long กับคน short ก็ต้องทำสัญญากันนะครับ มันแปลว่าฝั่งหนึ่งที่ได้กำไรอีกฝั่งหนึ่งก็จะขาดทุนทันทีนะครับ ตลาด Forex ก็เหมือนกันนะครับ มันมี buy มันมี sell ได้ ถ้าเรากำไรมันหมายความว่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกำลังขาดทุนอยู่ แล้วถ้าเรารวยเร็วๆ เยอะๆ หนักๆเนี่ย แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ขาดทุนเยอะๆ เร็วๆ หนักๆ เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองมาพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆว่า แล้วคู่ต่อสู้ที่อยู่ในตลาดของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นใครนะฮะคนที่ถือ volume การเทรดเยอะๆนะครับ แน่นอนมันต้องเป็น พวกธนาคารกลางระดับประเทศนะครับ หรือกองทุนต่างๆนะครับ หรือ fund hedge fund ต่างๆนะครับ ที่มาเก็งกำไรในค่าเงิน พวกนี้ เพื่อนๆลองคิดง่ายๆนะครับ การที่เขาอยู่ใน hedge fund อยู่ในกองทุนหรือธนาคารระดับประเทศต่างๆนะฮะ เขาต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง แล้วเขาจะยอมขาดทุนให้เราง่ายๆไหม เขายอมขาดทุนเยอะๆเร็วๆไหมนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกที่เราต้องฉุกคิดนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าเราเข้ามาในตลาด Forex แล้วเราหวังรวยเร็วๆ เราต้องเอาชนะใครนะครับ รวมอันนี้ยังไม่รวมถึง เทรดเดอร์ retail รายย่อยที่เป็นมืออาชีพทั้งหลายเนาะพวกเทรด full time นะครับหรือ part time ก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็น zero sum game เราจะชนะง่ายๆ ชนะเร็วๆ แล้วก็ยั่งยืนได้เนี่ย เราต้องเอาชนะคนพวกนี้ให้ได้ เพื่อนๆลองคิดดูว่ามันยาก มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน นะครับ ข้อนี้เป็นข้อแรกเลยที่อยากจะ เตือนเพื่อนๆว่าเฮ้ยจริงๆ เราไม่ควรที่จะคาดหวังรวยง่ายๆ รวยเร็วๆนะ ยกเว้นเพื่อนๆเทรดแบบนี้เนาะ เพื่อนๆมีเงินก้อนหนึ่งโอนเข้ามาเลย10,000 ดอลลาร์ ใช้เลเวลเลท1ต่อพันแล้วเล่นทีเดียวหมดพอร์ต แล้วถ้ากำไรขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเมื่อไหร่เพื่อนๆเลิกทันที แล้วไม่กลับมาเล่นอีก อย่างเนี้ยผมว่าเพื่อนๆยังมีโอกาสมากกว่า แต่ใครบ้างล่ะที่พอเทรดได้กำไรแล้วจะเลิกจริงไหมฮะ เพื่อนๆก็จะต้องกลับมาเทรดเทรดเป็นประจำเพื่อหวังว่าจะได้กำไรง่ายๆเร็วๆแบบนั้นอีกนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยถ้าเพื่อนๆยังเทรดไม่สม่ำเสมอไม่ยั่งยืนเพียงพอไอ้เงินที่ได้มารับรองมันก็หายหมด นะครับ สำหรับข้อที่2นะครับ เราเทรด Forex มานานกันเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้ามันรวยง่ายรวยเร็วจริงนะครับ คนที่เทรด Forex ก่อนเราทั้งหมดเนี่ยเขารวยกันหมดแล้วจริงหรือเปล่านะฮะ นะครับ เรายังเห็น คนที่เข้ามาเทรด Forex ก็ยังเทรดอยู่ นะครับไม่มีใครที่ออกจากตลาดเพราะรวยแล้วก็เลิกทำงาน เลิกเทรดนะครับ เรายังไม่เคยเห็นคนที่เทรดก่อนหน้าเรามันเป็นอย่างนั้นเลยเห็นก็จำนวนน้อยมากๆนะครับ ที่ผมเห็นจริงๆเนี่ย ผมว่านับคนได้เลยนะครับที่เทรดแล้วเอาดีได้ออกจากงานได้เลยก็มีนะครับอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆผมเนี่ยก็มีนะครับยอมรับว่ามีแต่ถามว่าส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ข้อนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าถ้ามันรวยง่ายรวยเร็วจริง ทุกคนก็รวยกันหมดแล้วนะครับ ถ้าทุกคนรวยแล้ว เขาจะยังทำงานอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับแล้วงานอื่นๆใครจะมาทำ ถ้าทุกคนรวยได้จาก Forex แบบง่ายๆจริงๆแล้ว แม่ค้าที่ขายของเช้ายันค่ำเขาจะยังทำงานของเขาหรือเปล่า มนุษย์เงินเดือนยังทำงาน เข้าเช้าออกเย็นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราเห็นง่ายๆแล้วว่า เราไม่ควรจะคาดหวัง การรวยเร็วรวยง่ายเพราะมันไม่มีอยู่จริงนะครับถ้ามีอยู่จริง งานอื่นๆอาชีพอื่นๆไม่มีใครทำกันแล้วครับ อีกข้อสังเกตหนึ่งเราเล่น Forex เนี่ย เราอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะครับอยู่ใน Facebook Instagram YouTube นะครับ ทำไมเรายังเห็นคนล้างพอร์ตเต็มโซเชียลไปหมดนะครับเดี๋ยวก็โพสต์แล้วตัวเองล้างกี่พันกี่หมื่น ผมติดทองเท่านั้นเท่านี้อยู่ลบอยู่ 3-4 พันเหรียญจะทำยังไง นะครับ พวกนี้มันก็เป็นตัวเตือนนะให้เราเข้าใจอย่างดีนะว่าตลาดนี่มันไม่ง่ายนะครับแล้วมันมีคนเจ๊งง่ายเจ๊งเร็วเยอะกว่ารวยง่ายรวยเร็วเยอะ นะครับ สุดท้ายเนี่ย ผมอยากให้เราคิดให้ต่างเนาะ เราไม่ได้มาเทรด Forex เหมือนการพนัน หรือการเสี่ยงโชคนะครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่า มันคล้ายๆหวย นะครับลงทุนน้อยๆแล้วก็ได้เงินเยอะๆนะครับ คนกลุ่มนี้ก็จะ เทรดไปด้วยความคาดหวัง นะครับหวังว่าเราจะรวยเยอะๆรวยเร็วๆแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าเราคิดอย่างนั้นอยู่นะครับมันจะส่งผลยังไงกับเราบ้างนะครับ ผลกระทบแรกเลยนะครับจาก mindset รวยเร็วของเราเนี่ยนะครับ พอเพื่อนๆอยากรวยเร็วเพื่อนๆต้องอัดหลอตเยอะนะครับโดยที่ไม่ได้คำนวณ money management หรือหน้าตักของเราเองว่าเราควรเทรดเท่าไหร่เพื่อที่จะอยู่ในตลาดได้นานที่สุด คนที่คิดว่ารวยเร็วไม่คิดว่าจะอยู่ในตลาดนานอยู่แล้วเขาคิดว่าเข้ามาเทรด5นาที10นาทีแป๊บเดียวเขาก็รวยหอบเงินเอาไปใช้เอาไปจ่ายไปซื้อรถสปอร์ต ไปซื้อบ้านหรูๆนะครับไปซื้อเรือยอชต์นะครับพาสาวๆไปปาร์ตี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยพอคาดหวังว่ามันจะรวยเร็ว เขาก็จะอัดหลอตเยอะ นะครับ อัดหลอตเยอะก็จะเจอกับอย่างที่เคยกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ พออัดหลอตเยอะก็ติดดอยเยอะนะครับ ติดค้างเยอะดอดาวเยอะนะครับ หรือบางคนเนี่ยจะอัดแบบหมดตัวเลยนะครับ ก็ ล้างพอร์ตเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเงิน margin มันเก็บไม่พอนะครับ แล้วถ้าเรามี mindset แบบนี้นะครับ นอกจาก overtrade แล้วเนี่ย ไอตัว leverage เราก็ใช้มันแบบ over อีกนะครับโบรกเกอร์ให้มา 1 ต่อ 2,000 เราก็อัดหมด เพราะเราอยากเอาเงินเล็กไปงัดก้อนใหญ่นะครับ เหมือนคนแทงหวยนะฮะ แต่ทีนี้เราอาจจะแทงหวยเยอะไปหน่อยนะครับ เราเลือก leverage ที่มันเยอะไปโดยที่ไม่รู้ว่าสมมติถ้ามันวิ่งผิดทางเนี่ย มันจะกินตัว margin ของเราจนล้างพอร์ตที่เท่าไหร่ นะครับ สองข้อเนี่ยผมว่ามันจัดอยู่ในหมวดของ money management นะครับ ถ้า เราไม่รู้จัก money management เราอยู่ในตลาดนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะแป๊บเดียวเนี่ยเงินทุนของเราก็จะหมดนะครับ ข้อที่3เนี่ย พอเราได้สักไม้2ไม้แล้วได้เยอะๆเนี่ย พฤติกรรมที่จะตามมาก็คือการ over confidence หรือเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมฮะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆนะเล่นไม้2ไม้แรกเนี่ยโอ้โหกำไรเยอะกันทุกคน อันนี้มันเหมือนตลาดคอยขุดบ่อล่อปลาไหมใช่ไหม นะครับพอเราได้กำไรไม้2ไม้แรกเยอะๆไม้ที่3เราก็อยาก จะให้มันได้มากกว่านี้อีกนะครับเพราะความเชื่อมั่นที่ตลาดสร้างให้เราในช่วงแรกๆนะครับ สุดท้ายพอเราเชื่อมั่นมากเกินไป ก็ส่งผลให้เราเล่นเยอะเกินไปเทรดเยอะเกินไปเทรดมากเกินไป มันก็ทำให้เราล้างพอร์ตในที่สุดนะครับ จากอันตรายจากการที่เราเชื่อมั่นเกินไปนี่แหละนะครับ แล้วในทางกลับกันนะครับ สมมุติถ้าใครเทรดแล้วเนี่ยเขา ยังมีเงินเหลืออยู่นะครับเขายังไม่ได้เสีย จนหมดพอร์ต หรือบางคนล้างพอร์ตแล้วก็ตาม มันจะเกิดพฤติกรรมว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันผิดแค่ ครั้งเดียว ต้องเอาคืนนะครับ บางคนก็ไป martingale บางคนก็เติมเงินเข้าพอร์ต2เท่าเพื่อที่จะคาดหวังว่าจะเอาทุนคืนให้ได้นะครับ สุดท้าย mindset พวกนี้นะครับ มันก็ทำให้เราเสียเงินที่มีไปทั้งหมดนั่นเอง นะครับ หรือว่าพอได้แล้วก็อยากได้เพิ่มอีก สมมติเราได้10,000นะเราอยากเอาหมื่นไปปั้นแสน อยากเอาแสนไปปั้นล้านปั้น10 ล้าน จริงๆไม่ผิดเนาะถ้ามีวิธีการมีกระบวนการ บริหารการเงินที่ดีนะครับ มีวินัยในการเทรดนะครับ ผมว่าพวกนี้ทำได้นะครับ เพราะเรามาเทรดเราต้องการเงินเพิ่มอยู่แล้วเนาะนะครับ แต่เพิ่มเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะสม นะฮะ ถ้าเพิ่มแบบ 100% ทุกวัน อย่างเงี้ยผมว่ามีวันไหนวันหนึ่งเพื่อนๆพลาด เพื่อนๆก็หมดตูดล้างพอร์ต นะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็คนที่ คิดว่าจะรวยเร็วๆได้ส่วนใหญ่เขาจะไม่สนใจความเสี่ยงหรือ risk management นะครับ จริงๆก็อยู่ในหัวข้อเดียวกันกับ money management นั่นแหละ แต่เรื่อง risk เนี่ยมันต้อง มีการคิดคำนวณออกมาก่อนเลยว่าถ้าเราเสียเราจะเสียได้เท่าไหร่ นะครับ เพื่อที่จะเอาไปวางว่าแล้วเราจะเสียได้กี่ครั้ง ครั้งละเท่าไหร่นะครับแล้วเป้าหมายเราเป็นยังไงเอานำไปสู่ money management ในที่สุดนะครับ ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราเทรดไปฝากเงินมา 100 เทรดไป1หลอต เราไม่รู้เลยว่าไอ้1หลอตมันสร้างความเสียหายให้เราได้เท่าไหร่ สุดท้ายก็ล้างพอร์ตนะครับ ก็หมดตัวอยู่ดีนะครับ แล้วข้อสุดท้ายเลยนะครับก็คือพฤติกรรมคือการไม่รู้จักหยุดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยุดขาดทุนหรือหยุดกำไรนะฮะ ทั้งสองด้านมีความอันตรายนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราขาดทุนเนี่ยแล้วเราไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอนะครับ เราก็จะเทรดไปเรื่อยๆนะครับ โดยกลับไปพฤติกรรมซ้ำๆก็คืออยากเอาคืนนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยากแชร์แบบนี้นะฮะ ถ้า3ไม้ขาดทุนหมด ผมก็จะหยุดเทรดไปเลยนะครับ แล้วค่อยไปว่ากันเริ่มต้นกันใหม่นะครับ หรือในฝั่งที่เป็นกำไรก็ดีนะครับ กำไรเนี่ยเราก็จะตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าถ้าราคาขึ้นไปถึงตรงนี้เราต้อง take profit ละ หรือว่าบางครั้งเนี่ยคู่เงินไม่เป็นใจเราต้องแบ่งออกบางส่วนนะครับ เราต้องรู้จักพอเพียงเราคงไม่ได้หวัง moonshot ไปทุกไม้นะครับ คำคำนี้มันทำให้เราจะอยู่รอดในตลาดได้นะครับ พอเพียงมันทั้งขาดทุนแล้วก็กำไรนะครับ จากความเชื่อที่เราฟังมาแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วรวยเร็วเนี่ยมันอันตรายเนาะนะครับ รวมถึงมันสร้างผลกระทบยังไงแล้วนะครับ มี ประโยคหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับก็คือ plan your trade แล้วก็ trade your plan นะครับ คำนี้มันฟังดูสั้นๆ ง่ายๆ แล้วดูออกจะกวนๆหน่อยเนาะนะครับ แต่คำนี้มันทำให้เทรดเดอร์รอดมาหลายคนแล้วนะครับ plan your trade ก็คือเราต้องมีแผนก่อนนะครับ ตั้งแต่ money management นะครับ risk management นะครับ แล้วค่อยมาพูดถึงเรื่อง technical กันที่เราใช้นะครับ ว่าเราจะใช้อะไร ถ้ามันเข้าระบบ นะฮะเราจะทำยังไงกับมัน นะครับ หรือถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเราจะทำยังไงกับมัน พวกนี้เราต้องมีแผนไว้ทั้งหมดนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำตามก็คือ trade your plan นะครับ หรือตัววินัยนี่แหละที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะครับ พอมีแผนแล้ว เราก็ต้องทำตามแผนที่เราวางไว้อย่างเคร่งครัด แล้วก็มีวินัยด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าแผนที่เราวางเนี่ยมันดีหรือไม่ดี เวลาเราจะทบทวนเราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราถูกอารมณ์ มาสั่นไหวความรู้สึก ให้เราตัดสินใจทำแบบนั้นแบบนี้นอกแผนไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ง่ายๆเลย plan your trade นะครับ แล้วก็ trade your plan นะครับ อันนี้ก็จะฝากเพื่อนๆไว้ง่ายๆประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ คงมีมาฝากกันประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมการวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์กันเลยนะครับ มาที่ cTrader นะครับผมใช้ cTrader ในการเทรดแล้วก็การวิเคราะห์เนาะนะครับทองคำสัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเรา buy เลยเนาะวันจันทร์ถ้ามันลงมานะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะ แท่งนี้นะครับเป็นแท่ง signal ของเรา เราบอกว่าถ้าลงมาตรงเส้นนี้เมื่อไหร่นะครับ เราตั้ง buy limit เอาไว้นะครับ stop loss ใต้แท่งเทียนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงมาน่าจะวันอังคารนะครับ ตรงนี้มาเกี่ยวออเดอร์ของเราไปแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อลงมา แล้ววันศุกร์ก็เด้งขึ้นไปอีกนะครับ ยัง sideway อยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราถืออยู่ก็ถือต่อไปนะครับ สัปดาห์หน้าอาจจะได้เห็นยึกยึกยักยักแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ take profit ไปนะครับ จะ 2R หรือใครจะถือขึ้นไปที่แนวต้านก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ stop loss นะครับ ตอนนี้เรามีออเดอร์อยู่ก็น่าจะกำไรอยู่ประมาณ 1R นะครับ1เกือบเกือบ 1R แล้วกันนะครับ สัปดาห์หน้าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครยังไม่มีออเดอร์นะครับ ก็เข้าตรงนี้ก็อาจจะเสียเปรียบแล้วนะครับ ถ้าอยากให้ได้ออเดอร์เท่ากับคนอื่น เวลาลงมาที่เส้นแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วมันเหมือนจะมีสัญญาณเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปวิเคราะห์เต็มผมจะบอกแล้วว่าไม้นี่มันเสี่ยงนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมนะฮะของแท่งก่อนหน้านี้มันใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าเราพยายามใช้โมเมนตัมแท่งใหญ่แท่งนี้นะครับในการคุมนะฮะเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้ามันเด้งขึ้นมาตรงนี้เราจะ sell นะครับ แต่ความเสี่ยงสูงนะครับนะฮะแล้วก็เสี่ยงสูงจริงๆเนาะเพราะโมเมนตัมแท่งก่อนหน้าเนี่ยที่มันเป็น tail bar ที่แนวรับเนี่ยมันส่งแรงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ทีนี้ถ้ายังไม่มีทำยังไงนะครับ สัปดาห์หน้าอาจจะยึกยักแล้วก็ test เส้นบนเนี่ย 76.8 นะครับแล้วเราก็ค่อย sell ลงมานะครับ เล่นโมเมนตัมขาลงแล้วนะครับ น้ำมันนะฮะเราจะได้เริ่มใช้น้ำมันถูกกันแล้วหรือเปล่านะครับ ต่อไป US 500 นะครับ US 500 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ลงมาที่บริเวณเนี้ยผมบอกแล้วว่ามันน่าจะมีแรงเด้งนะครับ แต่ลงมาไม่ถึงแนวรับที่เราวางไว้ ก็เด้งกลับไปก่อนเลยทั้งสัปดาห์นะครับลงถึงวันอังคารน่าจะมีข่าวดีๆนะครับ ขึ้นไป test high เรียบร้อยแล้ว เหมือนอยากจะทำ high ใหม่นะครับ สัปดาห์หน้าต้องมอนิเตอร์แล้วนะครับ ว่าเรายังจะเล่นลงได้อยู่ไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันทะลุ high ขึ้นไป เราก็ยังต้องกลับไป bias buy เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขึ้นมา test ที่แนวต้านสำคัญแล้วนะครับ เอาทำ high เนาะ ถ้ามีสัญญาณขาลงเราจะ sell ลงมานะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยมันไปเหมือนที่เราปล่อยมันมาเนี่ยเนาะ ขึ้นมา test กี่เส้นก็ไม่มีสัญญาณ นะครับ ไม่มีสัญญาณขาลงที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ ถ้ามันทะลุเราก็เปลี่ยนไปเล่น buy นะครับ 4708 เนี่ยนะครับ เป็นแนวสำคัญนะครับ แล้วก็ดูที่ยอด high ตรงนี้นะครับ 747 4741 ประมาณนี้นะครับ มาต่อที่ major ทั้งหลายนะครับ เริ่มจาก AU เนาะนะครับ AU สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่ามันลงไป test แนวรับแล้ว เราอยากให้มันขึ้นมา test แนวต้านแล้วเราก็ sell ตอนนี้นะครับ ขึ้นมา test เส้นตัวขอบ channel ที่มันเคยหลุดไปนะครับ รวมถึงเป็นแนวต้านชั่วคราวตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้ามีสัญญาณเราก็ sell ได้แล้วนะครับ แต่รอสัญญาณก่อนนะ บริเวณนี้สวยละนะครับ ที่ 7175 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนวรับตอนนี้อยู่ที่ 7028 นะครับ ต่อไปเป็น EG นะครับ EG นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ปวดหัวนะครับ ก็คือกินหัวกินหางแบบนี้เราห่างๆมันไปก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรมันทำ high ใหม่แล้วนะครับ ทั้งที่เพิ่งทำ low ใหม่นะฮะ ถ้ามันยังไม่เป็น Trend ชัดเจนแบบนี้เราก็ห่างๆมันไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่ bias ทั้ง buy ทั้ง sell น่าจะอยู่ในช่วงของการสะสมนะครับ แล้วก็จะเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับ EU นะครับ EU ก็แรงเด้งไม่มีเลยนะครับ ทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ก็เป็น sideway ในกรอบแคบๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่เรารอก็คือเรารอให้มัน test แนวนี้เลยนะครับ แนว trend line อันนี้เป็นลำดับแรกนะครับ ซึ่งน่าจะ confluence กับแนวต้านชั่วคราวบริเวณเนี้ย 1.1550 ประมาณนี้นะครับ ถ้าถึงตรงนั้นมีสัญญาณค่อยว่ากันนะครับ GU ก็ทรงเดียวกันเลยนะครับ ก็ไหลลงไปเรื่อยๆ ยังไม่มีแรงเด้งขึ้นมา เรารอที่ 1.3482 นะครับ มีสัญญาณตรงนี้ค่อย sell ลงมาเนาะ แต่ยังห่างไกลนะครับ แต่ก็ดูมีแนวโน้มการเด้งแล้วเมื่อวันศุกร์นะครับ เป็น tail bar สวยๆอยู่นะครับ ต่อไปเป็น GJ นะครับ GJ ตอนนี้ลงมาที่แนวรับแล้วนะครับ ลงมาที่แนวรับแล้วเมื่อวันศุกร์ก็เลยมีแรงเด้งนิดนึงนะครับ ทีนี้แนวที่เราจะ sell นะครับ ก็อยู่ที่ 151.313 นะครับ ถ้ามีสัญญาณบริเวณนี้ก็ sell หรือว่าถ้ายังไม่มีก็ไปรอสัญญาณที่ 152.905 นะครับ แล้วก็ sell ลงไปเนาะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสัญญาณมันคืออะไรนะ เพื่อนๆตามดูในคลิปเนาะ มันชื่อ playlist ว่า Forex 101 นะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูเนาะ ผมอธิบายวิธีการเทรดลักษณะนี้ให้หมดแล้วนะครับ มาต่อที่ NU นะครับ NU ลงมาที่แนวรับแล้วนะครับ ไม่เด้งเลยนะครับ สัปดาห์หน้าก็รอดูว่ามันจะเด้งขึ้นข้างบนไหม 6944 หรือหลุดไปแล้วเด้งกลับขึ้นมาที่ 6762 เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อย sell ถ้ามันมีสัญญาณนะครับ ต่อไปเป็น UCAD นะครับ UCAD เราก็ยังมองว่ามันลงนะเพราะมันลงไปทำ low นะครับ ขึ้นมายังไม่ทำ high นะฮะ พอขึ้นมาไม่ทำ high ปุ๊บ มีสัญญาณเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารวันจันทร์เลยนะครับ ก็คือมันปิดวันศุกร์ด้วยแท่ง bullish นะครับ แล้วก็ต่อด้วยวันจันทร์ที่เป็นแท่ง inside bar เป็น bearish แบบนี้นะฮะ ถ้าเราเห็นแบบนี้วันอังคารตื่นมาเราต้อง pending รอและหลุด low mother bar เมื่อไหร่จะมีเรานะครับ แล้วก็ stop loss ไว้แท่งแม่นะครับ ลงมา 1R นะครับ แล้วก็มีแรงสวนกลับขึ้นไปนะครับ เกือบจะถึงออเดอร์แล้วแหละ สัปดาห์หน้าก็ถือลุ้นต่อนะครับ ให้ลงมาด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าเข้าทางแล้วนะครับ ถึงแม้มันจะดู bullish เยอะก็ตามนะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะฟอร์มตัวลงมากกว่า พอดู low ชุดย่อยอย่างเงี้ยมันก็เบรกลงมาเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้พฤติกรรมของ forex ปกติเนาะ break low เมื่อไหร่แล้วจะวิ่งปรูดเลยเนี่ยน้อย break low เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะมีแรงเด้งนะครับ แล้วค่อยลงอีกทีหนึ่งนะครับเป็นลองสังเกตดูนะ break high break low เมื่อไหร่เนี่ยนะมีแรงเด้งสวนของคนเก็งกำไรอยู่ตลอดนะฮะคล้ายๆแบบนี้ครับเนี่ย high ก่อนหน้า break high ปุ๊บแท่งเต็มแท่งเลยพอขึ้นไปปุ๊บสวนเทกลับมา นี่คือพฤติกรรม forex ที่บอกว่ามันเป็น sideway โดยธรรมชาตินะครับ ยูฟรังนะครับยูฟรังเรามองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะ ตอนนี้ลงมาที่แนวรับแรกตรงนี้ไม่มีสัญญาณใดๆนะครับ ลงมาแนวรับที่ 2 ตรงนี้เป็น inside bar แต่ว่า inside bar แท่งใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ไม่เล่นนะครับ เพราะว่าในจะให้ได้ risk reward ที่คุ้มๆก็อาจจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอ signal สวยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในโซนแนวรับโซนนี้แล้วเนี่ยสวยแล้วนะครับ ก็ถ้าภาพสวยๆก็ขึ้นไปหน่อย ลงมาที่ 9237 แล้วค่อย buy หรืออีกอันนึงก็คือลงมา 9194 มี signal ก็ buy ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าไม่มี signal เพื่อนๆจะไปรอ trend line เลยก็ได้นะครับ อยู่ประมาณ 9125 ประมาณนี้ครับ UJ นะครับ UJ ก็เป็นขาขึ้นนะ แต่เริ่มมีเสียทรงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือทำ low ตรงนี้ไปนะครับ การเด้งขึ้นไปก็เลยไม่ค่อยมีแรงแล้ว เพราะมันหลุด low หลุด low แล้วก็เด้งขึ้นมาตรงเนี้ย แต่จะ sell ก็ยังไม่ปลอดภัยนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเด้งอีกสักรอบนะครับ รอให้ลงมาที่ 112.236 ตรงเนี้ย ถ้ามีสัญญาณก็ buy ขึ้นไป แต่ไม่หวัง high แล้วนะครับ หวังให้มันขึ้นไปเด้งขึ้นไปแล้วกลับตัวเป็นขาลงนะครับ ถ้าตรงนี้แนวต้านจะตีเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นมันขึ้นไปก่อนที่จะลงเนี่ย 114.348 ตรงนี้จะก็เป็นจุด sell ได้นะครับถ้ามีสัญญาณนะแต่ถ้าลงมาก่อนเราเล่นเด้งก่อน 112.236 เล่นเด้งขึ้นไป นะครับ ต่อไปเป็น U บาทนะครับ U บาท ขึ้นทะลุไปละทำ high ได้หรือยังนะครับขึ้นไป test ยอด high เดิมเลยนะครับพอขึ้น test ปุ๊บก็มีแรงเทลงมานะครับเทลงมาตอนนี้ติดอยู่เส้น speed line ที่เคยตีไว้เนี่ยเนาะนะครับผมเวลาผมตีไว้ไม่ค่อยเอาออก <laughs> ใช้ได้ไหมเนี่ย speed line เส้นนี้ถ้าดูดีก็คือ มันขึ้น test high แล้ว แล้วก็หลุด speed line ตรงนี้ลงมานะครับแล้วก็กลับขึ้นไป test อีกก็มีแรงเทเมื่อวันศุกร์อีกนะครับสัปดาห์หน้าอาจจะได้เห็นการย่อตัวลงมาที่ 33.166 นะครับ ถ้ามีสัญญาณตรงนี้เพื่อนๆจะ ฝากเงินจะ hedging อะไร ผู้ทำ import export เนาะนะครับ แต่ปกติก็ไม่เทรดกันอยู่แล้วอยู่บาท spread ห่างนะครับ มาดูกันต่อที่ Bitcoin นะครับ Bitcoin สัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันเสาร์เนี่ยแท่งยาวๆเนี่ยเนาะ <laughs> ที่บอกเพื่อนๆไว้ว่าลงมาตรงเนี้ย 42,000 เด้งแน่ๆนะครับก็เด้งขึ้นไปพรวดนะครับแล้วก็ขึ้นไปชน trend line ที่หลุดมาเนี่ยนะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ถ้าใครยังไม่มีทำไงดี ตอนนี้ถ้าต่อไปผมมองว่ามันก็น่าจะ sideway นะครับ sideway ในกรอบเนี่ย เพื่อนๆก็รอดูนะถ้าลงมาที่ 42,000 อีกมีสัญญาณก็น่าจะยังพอได้ในการ buy ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไป test trend line ครั้งแล้วมีสัญญาณก็ยัง sell ได้นะครับ เรารอให้มันฟอร์มตัวขาขึ้นขาลงให้ชัดเจนอีกนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมว่า sideway อีกสักพักแหละเพราะว่า มีผู้ สูญเสียจากแท่งนี้ไปน่าจะเยอะ <laughs> นะครับแต่ถ้าลงมาก็เก็บนะครับ 42,000 เหมือนเดิมนะครับทรงขาขึ้นก็ยังไม่ได้เสียอะไรในภาพใหญ่ๆนะครับ ก็คงมีกันประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับกราฟที่ผมใช้นะครับคือชื่อโปรแกรม cTrader นะครับมีดีกว่า MetaTrader 4 อย่างไรนะครับเพื่อนๆลองดูคลิปกันได้นะครับผมทำไว้ playlist ให้แล้วนะครับ cTrader นะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในสัปดาห์นี้นะครับทั้งทาง YouTube Facebook นะครับ Facebook Page ก็มีนะครับเพจบ่นหุ้นนะครับแล้วก็ถ้าใครจะเปิดพอร์ตนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วของ IC Market นะครับเข้าไป สมัครเข้าไปนะครับเลือกบัญชี ECN ดาวน์โหลด cTrader มาใช้รับรองติดใจแน่นอนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้คงมีประมาณนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
If you're like most professional traders, you care about fast execution, no requotes, no dealing desk, and a responsive user-friendly interface. In short, you need a platform that puts traders first. cTrader is the platform that sets a new standard in FX trading. Spotware cTrader transforms your FX experience, bringing you transparency, fast execution, and alignment of broker and trader interests. Professional traders recognize trading opportunities and need to react quickly to secure the best market entry price. cTrader gives you the response times you need with one-click trading buttons, lightning-fast order execution, and no requotes. Just simple, fair market execution every time. cTrader is the first FX platform to feature three depth of market types. Get powerful insight into market conditions with transparent level 2 executable streams that suit high-volume traders, scalpers, and just about every other trading style. With a complete list of indicators, line studies, and sharing options with chartcasts, you'll find everything you need for successful technical analysis of the financial markets. You can also trade from directly within the charts using the bid and ask buttons for market orders and click and drag chart trading for fast and easy adjustment of your stop loss and take profit. For traders on the move, cTrader is also available on the web for laptops, phones, and tablets. cTrader has custom tailored platform designs to suit different screen sizes, and best of all, you can use one account across all devices for complete control over your trading wherever you are, however you want. Open a risk-free demo account today and join thousands of traders already experiencing the benefits of NDD, STP, and DMA with cTrader. Traders first.